นี่ค่ะ หนังหนา ถ่ายอย่างนี้เหรอ ถ่ายอย่างนี้ดีกว่าเนาะ มาค่ะเพื่อนๆ กินต่อ โอ้ เดี๋ยวซัก มีแต่บักพริกแดงจึ่งขึ่ง วันนี้นั่งกินเบียร์กับไวน์ทั้งวัน ยอมรับเจ้าของเก่งคัก บ่เมาค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งๆ ที่เมื่อคืนก็กินจนฮอดตี 1 ตี 2 โอ้ ตี 3 ตี 4 Solbränd i hela ansiktet. Ja, det går. ไปแล้วค่ะเพื่อน ไม่กินอ่างเพื่อนซ้ำเนี่ยหรอกนะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมนะคะเด้อ เข้ามาติดตามให้กำลังใจหญิงกีกี ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนจงมีแต่ความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ Ha det bra allesammans จุ๊บๆ